และ แสงมีความเร็วประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวใช่ไหมคะอันนี้เป็นข้อมูล8 นาที 8 นาทีเดินทาง150 ล้านกิโลเมตรมาถึงโลกมนุษย์ของเราไกลมากแต่เดินทางด้วยความรวดเร็วนะคะด้วยความรวดเร็วอ่ะข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกคะ ดวงอาทิตย์ยังหมุนรอบตัวเอง ใช้เวลาหนึ่งรอบ 25 ถึง 30 วันขอไปดูที่สไลด์นะคะ ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 23 ถึง 30 วันนะคะ ขออภัย 25 ถึง 30 วันนะคะเดี๋ยวเราจดบันทึกกันสักเล็กน้อยตอนนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะหยิบสมุดขึ้นมา จดสไลด์นี้ค่ะลงไปเลยดวงอาทิตย์ อยู่ห่างจากโลกออกไป150 ล้านกิโลเมตรอันนี้เป็นข้อมูลที่นักเรียนควรทราบนะคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งสไลด์ที่ยังต้องจดบันทึกนะคะก็คืออันนี้ค่ะ หมุนรอบตัวเองคำว่าดวงอาทิตย์เด็กๆก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ เขียนบรรทัดใหม่เลยหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 25 ถึง 30 วันนะคะ ดวงอาทิตย์นั้นร้อนมากขนาดไหนเดี๋ยวเราจะให้ชมจากวิดีทัศน์นะคะ พร้อม เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงอาทิตย์กัน ขอตัดไปที่นักเรียนก่อนนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะคะ
เอกภพอาณาเขตอันกว้างขวางไม่มีที่สิ้นสุด นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าเอกภพของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 13,000 ล้านปีถึง 14,000 ล้านปีมาแล้ว โดยการระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Big Bang หลังจากเกิด Big Bang ก็จะเกิดเป็นเอกภพซึ่งอยู่ในรูปของพลังงานที่มีอุณหภูมิสูงมาก เมื่ออุณหภูมิของเอกภพลดลงเอกภพจะมีขนาดโตขึ้นเรื่อยๆแรงโน้มถ่วงจะยึดเหนี่ยวสสารและพลังงานให้กลายเป็นก้อนก๊าซและกลายเป็นดาวฤกษ์ กระจุกดาวฤกษ์ขนาดมหึมานี้จะถูกยึดเหนี่ยวเข้าด้วยกันด้วยแรงโน้มถ่วงกลายเป็นกาแล็กซี่ กาแล็กซีที่เราอยู่เรียกว่ากาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งประกอบด้วยดาวฤกษ์200,000 ล้านดวงถึง400,000 ล้านดวง รวมทั้งดาวเคราะห์ หลุมดำที่เรามองไม่เห็น และเมฆฝุ่นกับก๊าซที่เรียกว่าเนบิวลา ในกาแล็กซียังมีระบบสุริยะซึ่งเป็นระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์เป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบ เมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตสิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านั้น โลกของเราอยู่ในระบบสุริยะที่ประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์เป็นบริวาร8ดวง เรียงตามลำดับจากในสุดคือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดวงอาทิตย์คือแหล่งกำเนิดของแสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตั้งแต่รังสีอินฟราเรดจนถึงรังสี X และรังสีแกมมา ดวงอาทิตย์คือแหล่งพลังงานอันล้ำค่า แล้วดวงอาทิตย์จะมีวันหมดอายุหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงโลกของเราจะเป็นอย่างไร ดวงอาทิตย์ถือกำเนิดขึ้นเมื่อ 5,000 ล้านปีมาแล้ว
5,000ล้านปี
ในเวลาใกล้เคียงกันกับที่โลกได้เกิดขึ้น โดยมีตำแหน่งอยู่ตรงมุมหนึ่งของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา ห่างจากจุดศูนย์กลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก 25,000 ปีแสง ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ชั้น G2 ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1,392,000 กิโลเมตร ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่มากกว่าโลกถึง 109 เท่า ดวงอาทิตย์จะมีปริมาตรมากกว่าโลกประมาณ 300,000 เท่า มีมวลมากกว่ามวลของโลกประมาณเศษ1/3 ล้านเท่า ดังจะเห็นได้จากภาพดาวศุกร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นภาพในมุมมองจากโลก แสดงว่าโลกของเรามีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์เป็นอันมาก แม้ว่าเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นดวงกลมๆ แต่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ของแข็งเฉกเช่นโลก ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่เกิดจากกลุ่มแก๊สขนาดมหึมา ประกอบด้วยไฮโดรเจน 75% และฮีเลียม 25% ที่เหลือจำนวน 0.1% เป็นโลหะ สัดส่วนเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ โดยดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนไฮโดรเจนในแกนของมันให้กลายเป็นฮีเลียม นั่นคือระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ฟิวชันหรือไฮโดรเจนบอมบ์ ที่มาของพลังงานของดวงอาทิตย์
ระเบิดอะไรคะปรมาณูปรากฏการณ์ฟิวชั่นใช่ไหมคะซึ่งอยู่ในดวงอาทิตย์หรือการเกิดระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะคะเป็นพลังงานที่มากมายเลยทีเดียวประกอบด้วยไฮโดรเจนและก็ฮีเลียมเป็นองค์ประกอบมีความร้อนมากอยู่ไกลจากโลกของเรา150 ล้านกิโลเมตรแต่ว่าแสงสามารถส่องมาถึงโลกของเราใช้เวลาเดินทางเพียงแค่8 นาทีเท่านั้นนะคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะคะว่าดวงอาทิตย์นั้นเป็นอย่างไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างและมันมีความสำคัญต่อมนุษยชาติในโลกของเราอย่างไรนะคะคราวหน้าเราก็จะพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ